สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสุยบ่ใจพี่น้อง
คือว่ามีผู้นั่งอยู่หลังนำ ว่าได้มาจะคนน่ะ
เฮ้อ มาหลายได
ก็เราก็ตามเอื้อน้องมา
บ่ได้
บ่
อ้าวจะเรียกว่าสามคนไอ้นอกไอ้ไหน
มาหลายไดปุ่นบ่ได้ธรรมดาเลย เออมาไหมเท้า คิดกับพุ่น
แล้วจังหวะเฮาเลี้ยวไปผัดเอ้าก็ผู้นั่งอยู่หลังก็มี สบายดีพี่น้องบ่เลี้ยวขึ้นหลังก็คือจังหวะ
อ๋อต้น
เอ้าว่าหาอยู่หลังก็หลังอลีอลอเนาะว่ะ จะเป็นสื่อคักว่ะ
ทางในเต็ม ทางในเต็มพี่น้องเลยก็เลยให้เพิ่นอยู่หลังแน่ เท้ามาแม่เท้ากินกระปุ่นก่อนยังไปเล่นบุญ ตอนนี้มาอันเฮือนนั่น
ไม่ใช่เมลี่เนี่ย
เมียอัน
ปู่เกาเหลา
เมลี่มานำ มานั่งขอมาพี่
เฮือนปู่เกาเหลาพี่น้องเลย
ไปขอมาพี่ลูก
โอ้มา มางานบุญ
ไปเตียงยังไง
เที่ยวก็ฮอดแล้ว
มาพี่มาเอา เตียงไงพี่มีไฟบ่นะ
เอามาใส่ก่อน
เจสาย
ตามเตียงมาไหม
นั่นบ่
รุ่นติดทนนาน
ไปทุกงานป้านางเผาจักไปยังป้านางเผามีหรอก
อมทั้งคืนก็ไม่ออก
<laughs> ก็คนอยากไปเผาเนาะ
เด้เมื่อนี้อีพอมานำอันลบขึ้นนะไปเอาจุเพิ่นน่ะแล้ว
เออ
อันนั้นได้
เออมาเออโห้ยวะ
ทุกคนจะ ทุกคนจะ
ก็เลยเลี้ยวข้างกูเลย
ค่อยๆเด้อมัน ค่อยๆเด้อมันตำของข่อย
จะเป็นว่า
เลี้ยวหลอกกองชิโน่
ว่าล้างก็ล้างได้ล้างดี
โอ้
มันตำใส่เกินดำข่อยได้
เวลามาหอดอันบอก
เกือบตัวเองนี่มาใส่
เขาติดป้ายพอเด้ว่าออโต้สปีดยังอยู่ในนี้อยู่ว่าเห็น
เอ้ย ถอยยับไปได้รถ
อ่าน
ป้ายในขางมันน่ะ
เออ
บ่แม่นพ่อแก้วแล้วบ่จ๊ะ
ออโต้สปีดอยู่นี่วะ
เออ
เพราะว่าล้างได้ก็ล้างได้ล้างดีว่ามันนำรถ
คิดว่า
สื่อบ่สื่อแล้วคือบ่มื้อนอนอยู่เฮือนเช้าอ่ะ
เออ เออ
คิดว่าพากันมาฮอดแต่เฮิงแล้วได
โอ้ย
บ่แล้ว
เออ
ต้องคอยขี่มาถา
จมมานำทางใด
เออจมมาแล้วเดี๋ยวโอ๊ย ที่เป็นว่าล้างก็ล้างได้ล้าง
มันขี่ไวบ่ได้ทางเด้เลี้ยวเบิ่งกันได้ แล่นเลข3พอดีมาสุดทางอืดก็อืด โอ้ยว่าพี่น้องเอ้ยเอา
เนาะ
มันอันนั้นนิ้วมันอ่อน นิ้วมันอ่อน
โอ้
เตียงเข้ามาเนาะ เดี๋ยวไปตั้งใจกลัวใหม่
ใจเอ้ย
ฮะ
ถ่ายบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ให้มันเอาโลด
เออโอ้ยได้ยินอยู่
ให้มันเอาโลด
ได้ยิน
พอแล้วไอ้เจ๊กลัวใหม่
ดีใจว่า
ฮะ
ดีใจ
พวกอนุญาต
งั้น
ขอบคุณนะผัว
คันเขาสิรับมันดงสิทวนมันได้
พ่อนี่ก็ ผัวคือเก่า กลับมาผัวคือเก่า
คันเขารับดงสิทวนมันได้ก็ให้ปล่อยโลด
ก่อนก็มาผัวคือเก่า
อะไร อะไรว่าดงชีทวน
เออ
แทนที่นั่นแหละเขาเอิ้นว่าลายศิลปะจะอยู่ว่านั่นน่ะ
เออ
เหมือนดงสีทวน
โอ้ย
เนาะนี่แหละก็ลายศิลปะเนาะ
ผัวก็ได้เนาะ
ข้าเจ้าก็ข่อยนะไปใช้กับบ่ต้องย่านลงป่า เปิดเบิ่งโลด
แม่น
อ่าน
นะ
เปิด เปิดยามกลางคืนนี่ตกใจแล้วนะบึบด้วยโอ้ย <laughs> มือลูบๆเบิ่งผมแม่นหยังอันนี้วะ
บ่ซอยเมียใหญ่มึงไหนใหญ่
เอ๊ะเออไปเบิ่งทางในก่อนพี่น้อง
หนาวด้วยนะสั่นหยอก
และอัน
ยังหนาวสบาย
แล้วเมียน้อยกับเมียใหญ่นะตัวได้ไข่กว่ากันเดี๋ยวนี้จ้ะ
เออ
ระหว่างเมียน้อยกับเมียใหญ่
จักซูซีกัน
โอ้ยเอื้อยลูกเขาบอกกับมึงซีกันกับเมียใหญ่
ป้าโซติว่านั่งกันเตรียมพร้อมแล้วนี่เอออันนี้กับปุ่นที่มาต้อนรับนะ
จ้าจ้าแค่นี้ละจ้า
โอ้ย
เท้าเท้า
หน่อยใจ
โต
งานซบเอื้อย
<laughs>
เอื้อยไปมีมาบาดเฉย
อ่าไปแล้ว
เจ็บแต่ท้อง
ลืมเอาอันอย่างหัดผม
มาจับไปกินให้
มึง
โทรหาให้ต้อย
เข้าห้องน้ำอยากลืม พอป้าอยู่ห้องน้ำอาบน้ำ
มอมอต้องเปลี่ยนตรง
ก็บ่ได้
เอาอยู่บ่กะลำเฮ้ย
เด่นอันเดียว
ไม่แม่
บ่อยากซื้ออันใหม่
ไปซื้อน้ำ
เอาลงมาเห็ดตัวมาแต่ใช่เลย
มาเทือในโป่ง
เนาะวันนี้ข่าวดี
ฮะ
เอาเพิ่นแขวฮัก
เมาแห้ง
ใครเขียวหัก
เอาไปเต้น
พ่อเกดไปเต้นรถแห่ล่มรถสมัยแหละแขวฮัก
เราไปเต้นรถแห่ได้เกี่ยวอ่ะ
กะฮักนี้นี่
โล่ง
ใครโลก
พอเกด พอเกดพวกอีกกองอันนี้เฮือน
เออมาแล้วไปซื้อได้ใช้
เขียวจักเหลี่ยมหัก
เมาแห้ง
มาแต่ตัวแห่พี่ฮะปากโป้
เฮือนคนละทักบ้านเราคุณ
จ้า
แขวเราออกจากเหลี่ยม
สวัสดีพี่น้องแขวฮักลบมาจะไปลบทาแล้วปากฟูดู
เต้นรถแห่ใจ
จะแห่ระบาดแล้วว่าจะจากตาย
ลมจะตั้งเขาจี
พันลึกพันโล
เต้นจนแขวออก
จะไปได้โปแล้วลูกเลยอะ ป่าเขาโปคนไปลบทา
มัน
แขวฮัก นี่มันอารมณ์นั่นนี่เนาะ
ญาติหนังงุ้ม
เมาเลยเนาะ
เมาแห้ง
มามาเอามา
ญาติหนังงุ้มลงแต่ไม่
จะโทรท้ามาก่อน อ่านว่าเขาไม่อยากพูดดีว่ะ
ร้อยเอาบ่ไม่เสียดาย มาต่อกินกระปุ้นน้ำกันเด้อ
เอาใส่
เนาะ บ่ได้
น้ำตาลมาลง
ขาดใส่
เอาเกลือนะ
ปรุงก่อนเลยใส่เลย
ปรุงก่อนเลย
เฮาเรากินข้าวห้ากะยา
อ่ะหันหน้ามาแน่ให้แคบพูดจักบาทนะเพื่อสุคนเด้อขอความลงงัวหนึ่งสองสามโอ้ยจะมันงามเด้นางม่วงเพิ่น ตาจนสิออกโผนโอ้ย บ่แม่นเป็นโรคอีบ่ฮะเสียง
ปานนั้น
เขาบ่ดีดมันลงเตียงเนี่ย
น้ำเบียร์
ห่วยหนาวกับขนาดเสือแค่ยาวนะไปใช่เลย
แม่เอาโหลดเอาเรือแต่งมาใส่แป้ง
มันต่างรายละเอียด
เบียร์เบียร์สองแก๊สไว้แหละ
ต้องแบบมันเต้นมัน
กินอยู่ลูกบ่กินบ่ให้กินเลยเจ้าหาย
เฮ้ย เออสิถ่ายเสือแค่ยาวนะมัน
ให้ได้พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าได้จ้ะพ่อเฒ่าแมวได้จ้ะ มากินข้าวปุ้นแน่
กินแกงปลามากกว่ากำลังนอน
ก็มากินอีก
ห่วยปักใจกูกินซ้ำนี่มึงมาเบิ่งไก่ดู
ไปไป
นั่งรถนะ
เบิ่งเบิ่งกูให้มันกินซ้ำนะ
พอติดถวยติดบ่วงอ้าวอยู่บ่ฮะจิเอาให้ อายุ
ปากก็ได้นะ
มาให้คอยก็อยากถือตีน
เอาหายใจแม่
ไอ้ปากมันจากบาทนะไว้
มามามาอ้าปากคาอยู่ โอ้ย
ตีนยังคือตีนนั่นน่ะ
เต้นขาพออีกี้จังหวะมันนะ
กันถือตีนบ่ลอกนี่เพิ่นสิเตะขากันแล้วเนาะ
ป้าโทรขบวนหรอก
เห็นเลยเด้อ
มีทั้งเหล็ก
เด็บก็มีเลยพร้อมเลย
โอ้ย มันบ่ได้คิดได้เคลียร์ยังบ่ฮึ
ใส่น้ำน้อย
เกียร์โทรศัพท์
มอดเอาอยู่ อีอันนี้
เจ้าก็บ้าติลอย โอ้ยมันบ่เคยกินจักเทื่อดอกจะมาเฮือนเอิ้นกินข้าวยังบ่กินเลยนะ เออ มันไปบนอื่นนี่มันหิวเออเรียกผู้เฒ่าได้นะ
มันกินหลวงได้ฮะ
อุ่นนั่นแหละเขาไปละแก้ใหม่กูหนาวแต่ตอนนี้
ติดโหลด
อันน่าได้ มาเฮือนแม่ย่า พ่อปู่เจเราพี่น้องเอ้ย มากินข้าวปุ้นตอนนี้ก็เป็นเวลาอยาก9 โมงอะไรเนาะ
โอ้ยโดนที่เราแบบบ่เป็นหยัง
เราว่าบ่
พอเราบ่นะ
กูว่าเอ๊ะ
อ้าวฉันนึกว่าเธอพ่อใหญ่เอ้ยรบกวนเด้อเธอไหวเองเธอว่าซั่นนะโอ้ รบสื่อเธอซ้ายแดกเนาะ
มาหน่อยบ้านมีไผได้กูอยากตายกูได้ไผไปใช้เบิดก่อน
เออ
เขาไปบุญเรา
2-3 โลมาแล้ว
ลูกก็ไปหาเรา จังเราจืดกูรู้บ่ละ
ระดับ10 โลบ่ได้จังสิพอนะ
มันบ่แม่นกินแล้วกันน่ะนะ
บ่เอามาคันมีก็เอามาทำผิดนี่นะ
ส่งแขกซะเด้อซะนะ
ขอ
เจเล้าส่งแขกกันได้กันดิ
ตื่มใหม่ได้นะมัน
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บเพิ่นว่าเนาะ
ของแซ่บเบิดเลย
แซ่บเมื่อในเตรียมเขาดง
เอ้า
สิขี่ปวดขี่กลางดงมาดิ
หมูกินโตขี้เดี๋ยวสุขาเป็นหลอม
หากินอีกคอยกินไปก่อนเอามอสมากินนะ
ที่สร้างมัน
เข้าแล้วเลย
เอาเสือ
ไอ้ว่าเท้าเพิ่มอีกบ่
แต่ผ้าขาวอันลงเมื่อนะกุ้งยังเต็มจานอยู่กักมาเรือตะกาจักได้กินเป็นกระดกระดอก
กินเขาแล้ว
จะได้กินอ่ะ
วันนี้นอนแล้ว
โอ้ย
แม่มาบอกว่ามันไปบุญแล้วนี่อะไรมึง
ไปแล้วไปแล้วบ่
จะบ่อยแล้วก็ลงจนว่าพี่ภาษาเลย
อ่ะคือว่าตอนลงเรือลุงดูนี่แล้วเห็นตาหลุดอยู่ทางหลัง
บ่แม่น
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 อ่าชุมเฮาเลี้ยวขึ้นมาพี่แล้วก็กลับไปพูดต่อ
เอาตุ้มบ่าวแล้วเฮ้ย
นะเสื้อผ้านี่
นั่งมาทางหัวม่วงบ่
มาทางน้องพี่โน่นเด้
ทั้งน้องชิโน่ซีไล
โหดโหดเลย
โหดก็เลยวัดมาโหดเลย
เฮ้อว่ะคือสิพากันหอดบ้านดงมักมีแล้วว่ะมาจอดป้ายบัดไผจาดไม่ใช่ว่ายังออโต้สปีดอยู่เฮ้อว่าอยู่นี่ซะแล้ว
กูสิซีบอกแล้วไปก็จื้อ
คือว่าขอสีเนาะ
เรื่องขางนึง
ก็เดี๋ยว สั่งมันเอา
เอ้า
สิฮูปเอาตีดฮูปเจ้าของใส่
แห่งจื่อขากว่านี่ พุทธวงศ์องค์ข้าเจ้าอยู่นี่บ่
เปิบ พุทโธเฮ็ด
พี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าถือสาเด้อพี่น้องเอ้ยฟังเตือกับเว้าจ้าบุสุภาพเรียบร้อยเนาะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
กูเอาลูกร้านอีบักกับสิตาเอฟซี
บ่
กูเอาได้ อีบักเนาะ
จะต้องเอิ้นเฮาอ่านอันจะต้องเอิ้นเฮาอ่านอันเอิ้นยังวะ
ร้อยหลา
เออร้อยหลาเดี๋ยวว่าจักเถื่ออีบักมันบ่สุภาพ
ที่ดอยหลายตอนรับตาย
ใช่แม่นาง
เชิญลูกเฮากับอีร้อย
เอ้า
อืม
บักแฮม
ว่าหนาได้ค่ะ
บักมดบักแฮมเละ
สาว
โอ้ย
อ่ะปิดปิด
ลูก